ในกรณีที่น้ำนะครับ เราต้องการทำให้น้ำมันเย็นนะครับ เข้าใกล้เคียงกับจุดที่เป็นจุดเยือกแข็งนะครับ โดยที่ ไม่ให้มันมีความเสี่ยงนะครับ ที่จะทำอันตรายต่อตัว evaporator หรือคอยล์เย็นเนี่ย นะครับ ตัว evaporator the latter นี่หมายถึงอันหลังนะครับ มันมีโครงสร้างภาษาอังกฤษอยู่เนาะ ที่เขาเขียนว่าไอสิ่งที่พูด อันแรกนะครับ the former นะครับ กับสิ่งที่พูดอันหลัง the latter นะครับ ก็อันนี้อันหลังสุดที่เขาพูดถึงก็คือตัว evaporator ใช่ไหมก็คืออันหลังเนี่ย ก็มักจะจัดเรียงนะครับ ให้มันอยู่เหนือ ถังรวบรวมน้ำนะครับ แล้วก็ ตัวฟิล์มบางๆของน้ำเนี่ยก็จะไหล อยู่เหนือท่อนะครับ อันนี้เราผมยังนึกภาพไม่ออกนะอันนี้ การถ่ายเทความร้อนนะครับ ก็จะสูงมากนะครับ ตอนที่มันเกิด thin film นะครับ เป็นฟิล์มบางๆ แต่ว่าเป็นฟิล์มบางๆที่มันไหลเลื่อนไปนะ moving นะเคลื่อนที่ไปนะของเหลวเนี่ย นะครับ คือถ้าเกิดเราทำให้มันเกิดฟิล์มบางๆของของเหลวไหล อยู่ภายนอกท่อครับ ไหลผ่านท่อไปเนี่ย มันก็จะทำให้ เกิดการแลกเปลี่ยนความร้อนนี่มันสูงมากนะครับ แล้วมันก็เป็นไปได้ถ้าเกิดสภาวะเหมาะสมมันก็อาจจะเกิดน้ำแข็งขึ้นได้นะครับ ซึ่งน้ำแข็งก็จะเกิดด้านนอกของผิวท่อน้ำยานี่แหละนะครับ แล้วก็สามารถขยายตัวได้อย่างอิสระนะครับ เพราะฉะนั้น น้ำยาวิ่งในท่อน้ำไหลด้านนอกท่อเป็นลักษณะที่เป็นฟิล์มบางๆนะครับ มันก็อาจจะเกิดฟิล์มน้ำแข็งได้นะครับ ซึ่งพอเกิดข้างนอกก็ไม่เป็นไรไงมันก็ สามารถขยายตัวได้ไงนะครับ แล้วมันก็จะไม่ทำอันตรายตัวท่อนะครับ เพราะมัน คือเรารู้ว่าน้ำมันตอนมันเป็นน้ำแข็งมันก็จะขยายตัวใช่ไหมถ้ามันอยู่ในท่อมันก็อาจจะขยายดันท่อให้มันปริแตกได้ แต่ว่า อันนี้เราทำให้น้ำแข็งมันฟอร์มอยู่นอกท่อนะครับ เพราะฉะนั้นมัน ก็สามารถขยายตัวได้อย่างอิสระนะไม่ทำอันตรายต่อตัวท่อนะครับ อันนี้ evaporator แบบนี้เนี่ยเขาก็เรียกชื่อมันว่า Baudelot cooler นะครับไอ้อันนี้มันออกเสียงยังไงนะแป๊บหนึ่งนะ ขอไปค้นก่อนแป๊บหนึ่ง หลังจากลองไปค้นๆดูแล้วครับ มันก็อ่านว่า Baudelot นี่แหละนะครับ อันนี้ก็ cooler ลักษณะนี้เขาเรียกว่าเป็น Baudelot cooler นะครับ เขาบอกให้ดูรูปที่ 7.12 ก็คือรูปข้างบนนี้แหละนะครับ นึกภาพก็จะมี ตัวกระจายน้ำนะครับเขาเรียก trough นะครับ trough ตัวนี้มันก็เหมือนกันเนี่ยมันก็เป็นร่องน้ำอะครับ นะ แล้วก็เราก็กระจายน้ำลงไปใน trough พวกนี้ใช่ไหม แล้วน้ำมันก็จะไหลลงไปฉาบตัว แผ่น plate ของ heat exchanger นะครับ ก็ถ้าดูตามรูปก็ด้านในมันก็จะเป็น คอยของ สารทำความเย็นนะครับ วิ่งไปวิ่งมาเนาะ แล้วก็น้ำก็ไหลฉาบอยู่ข้างนอกนะครับ ก็ถ้าพอมันเย็นมันก็จะฉาบกลายเป็นแผ่นน้ำแข็งแหละนะครับ น้ำเย็นจริงๆมันก็จะไหลแล้วก็ร่วงลงถาดข้างล่างใช่ไหมแล้วก็ เอาน้ำเย็นไปใช้งานต่อนะครับ โอเคเนาะอันนี้ก็จะมีปั๊มคอย เวียนน้ำขึ้นมา ให้มันฉาบ แผ่นทำความเย็นพวกนี้แหละนะครับ นะน่าจะพอนึกออกนะครับ ไปต่อนะ บอกว่ามันอาจจะเป็นแบบเปิดก็ได้นะครับ แล้วก็ it may be open อาจจะเป็นแบบเปิดก็ได้นะหรือว่า อยู่ใน คล้ายๆอยู่ ในภาชนะปิดนะครับ เพื่อที่จะชิลเพื่อที่จะป้องกันฝุ่นนะครับนะเพื่อ หลีกเลี่ยงการปนเปื้อนนะครับ ของน้ำในตัวผลิตภัณฑ์นะก็คือน้ำแหละน้ำแข็งน้ำเย็นนี่แหละนะครับ เหมือนกับ อาจจะอยู่ใน cooler หรือเครื่องทำความเย็นที่ต้องการทำความเย็นให้กับ นมนะครับ หรือครีมนะครับพวกนี้ก็จะต้อง อยู่ในเรียกว่าอยู่ในภาชนะปิดอะนะครับ ไม่ให้ฝุ่นมันเข้านะครับ หรือมันอาจจะบรรจุอยู่ใน ตัว pressure vessel นะครับ ตัวภาชนะความดันนะครับ เช่นในเครื่องทำความเย็นแบบ โมโจเนีย อันนี้ผมไม่รู้จักนะโมโจเนียเนาะ ซึ่งเอาไว้ใช้ในการผลิต soft drink นะครับ ก็คือพวกน้ำอัดลมนะครับ ซึ่งก็จะเรียกว่าสร้างความดันนะครับ ด้วย คาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยในเวลาเดียวกันนะครับ โอเค ก็คือประมาณว่าถ้ามันอยู่ใน cooler ชนิดนี้เนี่ยก็ซึ่งเป็น cooler ชนิดที่ใช้ทำตัว น้ำอัดลมนะครับ มันก็จะเป็นการทำความเย็นนะครับ แล้วก็เป็นการอัด ความดันอัดคาร์บอนไดออกไซด์ลงไปเนี่ย ในน้ำอัดลมนะในขณะเดียวกันก็ทำความเย็นด้วย แล้วก็อัดคาร์บอนไดออกไซด์เข้าไปในน้ำอัดลมด้วยนะครับ